วันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปห้างนะคะ มีห้างห้างหนึ่งแบบจริง ๆ ก็เคยมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เป็นห้างขายพวกแบบเสื้อผ้า ถ้าใครรู้จักบังกลาเทศโอเค ไม่มีที่เที่ยวแต่ว่าคนบางคนที่เขามาบ่อยๆเขาจะรู้ว่าจะต้องมาซื้อพวกเสื้อผ้าแบรนด์นะคะ แบรนด์หลายแบรนด์ผลิตที่นี่แล้วก็มันจะมีแบบเขาบอกว่าหลุด QC มานะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะ ต้องไปดูบางทีก็หลุดจริงบ้างบางทีก็แซงหลุดบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ตอนนี้เรานั่งวันนี้อากาศไม่ร้อนก็เลยตัดสินใจนั่งริกชอนะคะ3ล้อถีบนะคะ คุณพี่คนนี้มาประมาณสักกิโลกว่าๆ2กิโลเนาะ ก็แบบ100 ตากานะท่านผู้ชมประมาณ 30 กว่าบาท ก็ถือว่าโอเคนะคะนี่นะคะตึกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ นี่คือจริง ๆ ชื่อตึกชื่อห้างมันชื่อ anannya นะ แต่ว่าคนไทยอ่ะติดเรียกว่า Pick and Pay เพราะว่ามันมีซูเปอร์เก่ามากชื่อว่า Pick and Pay อยู่ข้างล่างคนไทยก็เลยติดเรียกแบบนั้นนี่ค่ะทั้งตึกเนี่ยค่ะประมาณ 2 ชั้นก็จะเป็นขายเสื้อผ้า เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะคะ น่าสนใจบ้าง เช้าๆคนยังไม่เยอะ ถึงแล้วค่ะ
อืมโอเค
ดีมากเลยแกเกือบจะขับไปส่งข้างบนอยู่แล้ว <laughs> นี่อ่ะเข้ามาในห้างแล้วนะท่านผู้ชม เปิดหรือยัง ทำไมไฟยังมืดอยู่ เดี๋ยวนะขอเช็คกล้องนิดนึง ว่าหัวมันยังตรงหรือเปล่า บางทีพูดไปกล้องเบี้ยวไปไหนก็ไม่รู้ อ่ะ
คือพี่กุ๊กใช้วิธีถ่ายไปเรื่อยๆแล้ว
เดี๋ยวนะไหนทางขึ้นทางลงอ่ะ <laughs> แกมาเหอะมันคงไม่ได้ทำงาน
มันคงไม่ถล่มเหมือนที่ไทย อ๋อไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วไปตัดเอา
อ่า ตรงไหนที่คิดว่าจะได้ใช้ก็พูดพากย์แบ่บซีเรียส
ใช ใช่ ใช่
มันถ่ายได้กี่ชั่วโมง
ไอ้เขาเรียกอะไรนะ SD card พี่ซื้อไว้100 กว่ากิกมั้ง ก็นานอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง ส่วนใหญ่ถ่ายไม่ถึงหรอก
อ๋อส่วนมากแบตหมดที่แบต
ใช่แบตก็จริงพี่มีแบตสำรองแต่ก็ไม่ได้เอามา
อ๋อคล้ายๆ
เป็นอารมณ์เหมือนประตูน้ำไหม
เออเหมือนในนั่นอ่ะที่อยู่ใกล้ๆสามย่านอ่ะไอ้ไม่ใช่ที่อยู่ตรงสยามแต่ก่อนเรียกอะไรวะ
โบนันซ่า
เออโบนันซ่า
เห็นไหมร้านบางร้านมันยังไม่เปิดเลย มันก็จะมีเสื้อผ้าในเสื้อผ้าผู้หญิงก็มีเนี่ย แล้วก็เสื้อผ้าหน้าหนาวนะพวกเรานิยมมาซื้อกันค่ะ เนี่ยเสื้อผ้าหน้าหนาวอะตอนหน้าหนาวก็ไปซื้อไปละเซตหนึ่งฝั่งนี้น่าจะเป็นผู้หญิง
ขาย แจ็คเก็ตจริงจัง
เหม็นสีมาก เออร้านนี้ก็พวกเราก็มาซื้อกันบ่อยเหมือนกันนะคะ อะไร เข้าไปดูไหม
อ่ะ
เหม็น เนี่ย
อ่ะข้างในโอเค
รู้จักไหมในยี่ห้อเนี้ยสวยอะคือชอบอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยน่ารักป่ะ สมัยอยู่ไนโรบีใส่แบบนี้กันเนาะประมาณนี้เนาะ
เออใช่
เก๋ๆไปเถอะ อันนี้เป็นหนึ่งในร้านที่เราซื้อประจำนะคะ เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย
6,000।
Lodge อันนี้ยอด Timberland
Hello sir, good morning.
Morning morning.
Morning
How are you all?
Good นี่เสื้อเป็นลายๆอย่างนี้ก็มีนะคะ บ้านเรานิยมใส่มาวัยรุ่นอะ วัยรุ่นต้องใส่สีแบบนี้ เสื้อเชิ้ตแขนสั้นนี่บางตัวก็ดูดี บางตัวก็ดู <laughs> แบบสูงวัยนิดนึง
কি কালে কয় দাম ওটা যেদিক ঘুরে ওইদিকে ক্যামেরা ঘুরে। কেমনে ঘুরে?
นี่ เหมือนไหม เหมือนพวกแบบ ยี่ห้อแบบฝรั่งเศสอะ เฟรากาโมใดๆ เสื้อโปโลก็เยอะ ในยี่ห้อเนี้ยค่ะ
ใช่อันเนี้ยที่คอก็มี <laughs> มีคนเยอะ ลักลอบเอาไปใช้อ๋อ
พี่ก็มารับๆก็ตามแถวนี้แหละ
อืม
ทอมมี่ Thank you อาจจะดูไหม สนใจกางเกงเหรอดูราคาก่อนก็ได้
ได้นะ
แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมา
ไม่อยากรู้ว่ามีตรงอื่น So for short you have only this อ๋อโอเค
We have also Guess,
อะไร อ่าฮะ
Guess
original Guess brand.
อ๋อโอเค
but also
Show him some.
Like this.
โอเค no too short <laughs>
Like this.
นี่แบบทหารเลยจ้ะ
เออมันก็จริงจังเลย
Original goods.
อืม
แต่เอวแบบเนี้ยดีอ่ะ มันมีสายรัดอาจจะมัน
อยากผมชอบแบบมีกระเป๋าเยอะๆหน่อยเป็นคนของเยอะ โอเค thank you thank you อืม
Welcome.
อืม
Thank you.
อืม ร้านอย่างนี้เขาเปิดราคาคือต้องต่อใช่ไหมอ่า
ใช่หรือไม่เราก็แบบ
সেরকম একবারে।
เดินดูก่อนหลายๆห้างหลายๆร้าน แต่แบบส่วนใหญ่ร้านที่พวกเราซื้อที่พี่ซื้อบ่อยหน่อยก็จะเป็นร้านแบบขายพวกเสื้อเนี่ยกระเป๋าก็มี ซัมซุไนยังมีแต่พี่ว่าปลอมชัวร์
มันไม่น่าจะเมดนี่
เออ ที่ซื้อบ่อยหน่อยก็จะเป็นพวกเสื้อแบบโปโลอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ช่วงก็ นิยมซื้อเสื้อโปโล เสื้อผ้าผู้หญิง กางเกงยีน ร้านไหนวะที่เรามาซื้อกันอยู่ด้วย คือบางทีก็จำไม่ได้ความที่ไม่ได้มานาน นี่นะคะ เสื้อแขนสั้น ลายสวยๆ วิลายนี้ก็น่ารัก ลายแบบนี้นะใส่คอกบาซาต้องลายนี้ค่ะกล้วย แล้วก็ไปเดินริมทะเล
มากันสเปนเซอร์
เก๋
แต่ผมเห็นแล้วว่าที่เนี่ยเหมือนขาสั้นมันน้อยเหมือนมันไม่ใช่สิ่งที่คนเขาใส่กันทั่วไปเลย
ๆใช่ใช่อาจจะต้องไปร้านที่มันขายพวกกีฬา
อ่า
คือเสื้อหน้าหนาวก็ยังมีนะเพราะว่าแบบ พวกไปยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ คนที่นี่ไปต่างประเทศเยอะเนาะ
ใช่ มีร้านนี้เปลี่ยนไปขายแล้วอันนี้ขายเครื่องใช้ทั่วไปดูร้านนี้สิ Excuse me
Yes.
เนี่ยเสื้อยืดใส่เล่นนะพวกเนี้ย
T-shirt.
เป็นยังไง
This also.
Have short
shorts
Shorts, yes, have denim now sports.
อ่า
ชอบแบบเดนิมป่ะ
ไม่ no like synthetic or light
นั่น shorts เหรอ โอ้นั่นเหมือนแบบพวกกางเกง Superdry อ่ะ
เออเออ
ไปเล่นทะเลอ่ะ แล้วเหมือนจะดูดียี่ห้ออะไรวะ แต่อย่างนี้มันไม่ใช่เอวยืดมันต้องพอดีเหรอ
รู้จักว่า ใช่
Boss,
รู้จัก ไหม
this one is cargo.
นิวนี่ไม่รู้จักเลย
โอ้นิวเอออะไรไม่รู้ เนี่ยต้องไปใส่เล่นเซิร์ฟอะ
เออ
สีมันเจ๋งว่ะ ตอนนั้นมีอยู่ทีพี่จะไปทะเลแล้วแบบอยากได้กางเกงสีสีอย่างเงี้ยอุตส่าห์ไปสั่งซื้อในเว็บ ในดารัสอะอันนี้ตัวอะไรไม่รู้ How much is this
600 boss.
โอ้โห
เออ
ดารัสแบบว่า แพงกว่านี้อีกกู
เออที่เนี้ย
Discount have boss. No problem.
มี discount อีกต่างหาก สีนี้สวยอะชอบสีเนี้ยเออสีที่กล้วยซื้ออะ
Same, same. Big size this one.
น่ารัก
อืม มันไม่ใช่กับมันไว้สำหรับเล่นน้ำอย่างเดียว
ใช่ใช่
This is boss.
ได้ยัง
And this one.
นี่นะคะท่านผู้ชมก็มีแบบ ดูสิ เสื้อคอกลมนะกางเกงยีนทุกไซส์ทุกสีทุกแบบนะ
ยี่ห้อนี้ทำสีสวย
แบบฟอกสีแบบเป็นลูกฟูก
เล่น
เกงสแล็กก็มีเห็นไหมฮะ
Check, no problem.
นี่กางเกงขาสั้น ก็มีหลายแบบฝั่งนี้ก็ยีนเนี่ย ฝั่งนี้น่าจะเป็นเสื้อผู้หญิงอะ
This also
ร้านนึงมีทุกอย่างเลยเห็นไหมฮะแล้วราคาไม่แพง กางเกงสีสีตะเกียกางเกงเล่นน้ำทะเลสีสีตะเกียอย่างตัวเนี้ย
They are the same.
อย่างอันเนี้ย
I want the one that have more like
ตะกี้แบบ
pocket.
ถามราคาเนี้ย600 ตาก้าท่านผู้ชมถูกมาก สั่งซื้อในเว็บยังไม่ได้เลยราคาเนี้ย
อ่า
รู้เพราะว่ามีอยู่ทีนึงพยายามจะหา ซื้ออยากได้แบบนี้แล้วในเว็บมันแพงมาก แต่สุดท้ายที่นี่ราคา600 ตาก้าประมาณ200 บาทค่ะ ถูกเฟอร์
But no pocket.
เสื้อ
Three quarter.
XL M
This also M.
M here
This one S.
S. How much is a t-shirt?
Your size S.
But how much is a t-shirt?
Only 450, boss. Discount.
450 โอ้โหโคตรถูกเลย
อืม
บางร้านไม่ได้ราคานี้นะ ร้านนี้ราคาดี เนี่ยโปโลอะไรเนี่ย โปโลแอสซินอะไรไม่รู้ เออร้านนี้ราคาใช้ได้ อุ้ยตัวนี้สีน่ารักเวอร์ <laughs> ชอบอะไรอย่างงี้ กางเกงชั้นในก็มีนะคะ ตรงนี้สีสะท้อนแสงแบบ ไปไหมไปเดินค่อยมาอีกก็ได้
อืมอืม
Thank you
อืม
Welcome, boss.
นี่หมดละ
เมื่อกี้เห็นร้านกางเกง
จริงร้านนั่นอาจจะมีเกือบทุกร้านกางเกงขาสั้น อาจจะซ่อนๆอยู่ แต่ยังมีชั้นบนอีกนะ มี2ชั้น
ใช่เมื่อกี้เห็นมันจะมีร้านหนึ่งขายแต่กางเกงเลยแบบว่า
ใช่ไหม
อืมอันนี้ Hello. I'm looking for like something like a three coat
বস্তাটা খুলে দাও।
มาเปิดสอบใหม่เลยนะ
เหมือนผ้าหางกระรอกยังไงไม่รู้เอ้ยแต่มันเป็นผ้ายืดอะ
อืม
แต่เนี่ยไม่มีกระเป๋า เอ้ยสีนั้นก็สวย เนี่ยสินค้ามันเหมือนกันนะท่านผู้ชม คล้ายๆกันอะก็รับมาจากที่เดียวกันแหละนะคิดว่า มาเป็นกระสอบกระสอบแล้วมาแยกวางบนชั้นอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะเป็นลายๆทีเชิ้ต ทีเชิ้ตนี่ยี่ห้อนะ ท่านผู้ชมรู้จักไหม Guess อย่างเงี้ยยี่ห้ออะไรไม่รู้ Guess โอ้ร้านนี้ Guess เยอะมาก แชมเปี้ยนอย่างเงี้ย รู้จักไหม แชมเปี้ยน Guess
It's not It's not what I want.
Thank you เนี่ยแล้วสมมติว่าเราซื้อแล้วมันเล็กมันใหญ่แขนนี่มีร้านแบบ tailor อยู่ทุกมุม
อ๋อ
ตัดขาตัดอะไรได้เลย
ปรับได้เลย
ใช่
เออเลิศ
เราเดินไปทางนั้นแล้วไหมเราขึ้นไปข้างบนไหม
ขึ้นขึ้นเลย
อ่ะ
คน local มาซื้อไอ้ชุดไอ้เขาเรียกอะไรปัญจาบีแล้วเสื้อของเขาให้อะ
ใช่ใช่ใส่ได้นะเราใส่กางเกง
ยัง ใส่ใส่แล้วดูดีนะแล้วเขาก็เอากางเกงแบบของเขาให้ด้วยอะ
เออ สีขาวใช่ไหมเออ
ขาวขาวเออ ซักแล้วแบบยังไม่มีปัญญารีด <laughs> ไม่มีรีดกะว่าจะไปส่งร้านรีดแถวโคบาซาร์มันมีร้านรีดริมถนนอย่างนั้นนะ
พี่ก็มี เออ อ๋อโอเคได้อยู่ละมั้ง พี่ก็มีชุดปัญจาบีอ่ะมีสี่ห้าชุดนะสวยดีอะใส่แล้วก็แบบเก๋ๆเออ
เออแต่ใส่แล้วมันดูดีเลยอะ
แล้วมันก็ใส่กางเกงฮะแต่เราไม่ค่อยใส่กางเกงสีขาวรู้สึกว่ามันเหมือนเขาไปหน่อย
อ๋อ
เราก็จะใส่ยีนใส่กางเกงสีอื่นบ้างอะไรบ้าง ชั้นแถวเนี้ยเราจะขึ้นมาบ่อยกว่าชั้นข้างล่าง ร้านเนี้ยจะชอบมากันเพราะมันมี เสื้อโปโลเยอะ เข้ามาดูกันได้ <sighs> นู่นไงกางเกงน่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่กางเกงเข็มขัดไปกระเป๋าเพียบเลย
เออเออ ผ้าบางไหมเออได้อยู่คือไอตัวแบบอย่างเงี้ยที่ผมมีนะซักแล้วมันไม่แห้ง <laughs> ที่คอกอะ คือมัน
ขนาดแดดขนาดนั้นยังไม่แห้งอยู่
ไม่
โอ้ยแต่ตรงนี้กระเป๋าเยอะ
มันแปรปรวนอ่ะเอออะไรอยู่
มันต้องดูเอวไหมอะ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องลองแหละถ้าจะลอง
ไป ลองได้นะ That's a dressing room.
โอเค
Sir, lot of color, you see.
โอ้
โอเค alright
Wow color.
นี่ กล้วยต้องสีนี้กล้วย
โอเคครับ
เด่นเป็นสง่าเลย ถ้าสีกรมท่าก็สวย
<laughs> แล้ว ทำโซนเนี่ยมันคือยี่ห้ออะไร
เออ
Long shorts.
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
เนอะ
Nice. This
ก็เป็นยี่ห้อของมันแหละ
See this one, this one.
ทำโซนอาจจะเป็นเน้นแบบกางเกง สี่ส่วน
All new.
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ เรามาบ่อยพอสมควรนะคะ เนี่ยค่ะร้านชื่อนี้มาช่วยอุดหนุนได้นะคะ เพราะว่าแบบ
So
เป็นร้านที่ติดแอร์ เวลาเดินมาร้อนๆก็จะมาได้พักตากแอร์ร้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เสื้อโปโลนะ ถ้าเกิดใครชอบนะ มียี่ห้อฮิวโก้ นี่ใครสนใจ กุชชี่ก็มีค่ะ นะที่สำคัญก็คือมันเป็นยี่ห้อใช่ไหมแล้วมันจะเขียนว่า made in Bangladesh ซึ่งจริงๆ กุชชี่จริงๆเขาก็ทำที่นี่อ่ะ ยี่ห้อที่มีขายก็คือทำที่นี่หมด
Color have all size have.
ฮิวโก้เนี่ยโปโล โปโลอันนี้เป็น slim fit ด้วย หลายยี่ห้อท่านผู้ชมรู้จักแน่เลยอะกุชชี่โปโล ฮิวโก้ตรงนี้มี 3-4 ยี่ห้อ
Sir, I like shirt good done correct.
อันนี้ยี่ห้อ Tommy Jeans นะฮะ ก็น่าจะรู้จักเหมือนกัน
Sir,
Tommy Hilfiger เนี่ย หลายยี่ห้อ ท่านผู้ชมรู้จักดีอะ เสื้อผ้าเยอะมากนะฮะ ก็มีการเล่าว่าแบบจริงๆก็เป็นเสื้อผ้าผลิตให้กับ มีอันนี้มีเรื่องเล่าสองแบบแล้วกัน บางทีก็เล่าว่าเป็นเสื้อผ้าที่ บริษัทเหล่านี้สั่งผลิตแล้วหลุด QC นะฮะ เนี่ยยี่ห้อ Boss นะฮะ เนี่ยแล้วก็มีป้าย Made in Bangladesh แต่บางคนก็บอกไม่ได้หลุด QC นะฮะ เป็นโรงงานที่ผลิตเผื่อมาขายตามตลาดข้างนอกอยู่แล้ว อันนี้อันที่3 อันที่2 แต่อีกความเห็นก็บอกว่า ไม่ได้หลุด QC แล้วก็ไม่ได้ผลิตเผื่อ มันเป็นของเลียนแบบจากประเทศอื่นที่ถูกกว่า แล้วมาแค่ติดป้ายเอาเฉยๆ ก็แล้วแต่ว่าจะเชื่อแบบไหน ชอบแบบไหนคิดแบบไหนนะ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราเนี่ยราคาถูกมากนะ แล้วอยู่ในประเทศที่เขาเป็น โรงงานของโลกอยู่แล้วอะโรงงานทอผ้าของโลกอยู่แล้วอะ มาเราก็ต้องซื้อนะฮะ ไม่มีอะไรซื้อก็มาซื้อเสื้อผ้านี่แหละ งั้นเดี๋ยวลงไปเดินซูเปอร์กันแป๊บนึง
เออไปเดินซูเปอร์ ถนนเมอร์เปอร์อะไรนี่มันน่าจะไกลอยู่นะ
ไหนวะ
ARA Center
มันมีอะไรอะ
อ๋อไม่พอดีสายนาฬิกาผมเริ่มปลีก็เลยคิดว่าจะไปดู
อ๋อเปลี่ยนสายนาฬิกาเหรอ
เออไม่มันเป็น Fitbit ไงมันเยอะเอ๊ะ
อ๋อมันต้องเป็นเขาในที่ center มันใช่ปะ
มันเป็นใช่
อยู่ตรงไหนอยู่ไกลไปเท่าไหร่อ่ะ
7 โล8 โล
โอ้น่าจะไปทางเมืองเก่าเปล่าวะ
อยู่ใกล้
ฟิต
แต่ไม่เลยฮะไม่ไปก็ได้เออไม่ได้ซีเรียสกลัวเหมือนกันว่าไปแล้วเดี๋ยว มันยาวนานนะ เมอร์เปอร์โรด
อ๋อนึกออกแล้ว มีปูมีปู
มีปูเออ
เออมีปู ก็เป็นอีกโซนหนึ่งเป็นโซนแบบไม่ได้เป็นโซนกลางเมืองอะ แต่ถ้าเกิดจะไปดูก็ได้นะถ้าอยากไป
อ่ะ
คิดว่าไม่น่าจะไกลมากเพราะรถมันไม่ติดไง
อ่า
สายนาฬิกาขาดเหรอ
มันเนี่ยอยู่ๆก็ปริเมื่อเช้า เออ
เราต้องให้เขาเปลี่ยนเราเปลี่ยนเองไม่ได้
ไม่มันซื้อใหม่เลยครับพวกเนี้ยมันไม่มีมันจะมีไหมยี่ห้อที่มันชื่อไม่มีหรอกฟิตบิท
ไม่แน่นะ
แต่ไม่ซีครับไม่เป็นไรเพราะว่าคิดอยู่เหมือนกันว่าซื้อที่นี่มันก็น่าจะแพง เพราะว่าเขานำเข้า ของนำเข้าที่นี่มันแพงเหมือนกัน
ใช่ ใช่ นี่เรามาเดินซูเปอร์นะคะ เดินซูเปอร์ ซูเปอร์ที่ เก่าแก่ที่สุดนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ซูเปอร์ที่เก่าแก่ที่สุด
แรงเหรอแต่ผมชอบปลั๊ก
เออที่มันละลายเมื่อคืน
ผมชอบปลั๊กประเทศอ๋อของพี่ต้องเสียบอย่างนี้เหรอ
ไม่มันเป็นแบบ มันเป็นยังไงอะไอ้ปลั๊กไอ้เครื่องอะมันเป็นแบบสองอย่างนี้ใช่ป่ะ
อ่า
แต่ไอ้ปลั๊กที่แบบอยู่ผนังมันเป็นสามรูแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
พี่ก็เลยต้องซื้อแต่ของพี่มันเป็นสามอันอย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วก็เสียบแล้วมันคงแบบว่าห้อยลงมาอย่างนี้ไงเราไม่รู้ไงก็ละลายไปเลยจ้ะดีไฟไม่ไหม้
ทำไมคนไทยต้องมาซื้อของที่นี่เหรอ
ฮะ
หรือมันอยู่ใกล้ชุมชนที่คนไทยอยู่
ก็ด้วยแล้วก็จริงๆซูเปอร์ก็มีหลายที่แต่ที่นี่อ่ะมันเก่าแก่นี่ของพี่รุ่นคล้ายๆนี้เลย ละลายแต่ว่ามันยังใช้ได้แหละแต่ว่าปลั๊กมันนั่นนิดหน่อย
ปลั๊กของมันเองหรือปลั๊กของไอตัวรูเสียบ
รูละลายแล้วปลั๊กของมันก็นิดนึงเพราะมันคงแบบเชื่อมกันอะ
อ๋อ
แต่คอกไม่รู้หน้าหนาวหนาวมากป่ะนะ
ยังอยู่ไม่
คอกสัตว์จะแบบ
ที่นี่หนาวเหรอ
หนาว
เอาเลย
2 เดือนอะ ก็ประมาณ10 กว่าองศาอะไรอย่างเงี้ย เลอุ้ยมโนรามีด้วย ยังไงคะ ซูเปอร์ที่ เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งนะ ชื่อ Pick n Pay ก็อยู่มานานแล้วล่ะ ไปดูปลานิดนึง
ปลาแบบปลา
ใช่
ร้าน
โอ้ยมีข้าวสารไหม เออเนี่ยพี่ตอนนี้พี่กินยี่ห้อนี้อยู่ ไทยวิลเลจจะไม่รู้มาจากไหนภาษาจีนเฉยเลยอะ แต่พี่ว่ากินดี
ของไทยแล้วก็
แล้วก็ของไทยนะบางรัก ถนนซับ เอออันนี้พี่กินอันนี้อยู่ตอนนี้
ส่งออกมานี่แล้วที่นี่แพ็คแน่เลยสงสัย
ใช้ดีอยู่เออเป็นไปได้
แล้วมันก็เสือกใช้ภาษาจีนมัน
ใช่ สงสัยส่งไปจีนเลยส่งไปนี่ด้วย แต่อย่างตาฉัดเนี่ยมันเขาชอบบอกว่ามีปลอมเราก็ไม่รู้ไง ก็บอกให้ดูตราอีเนี่ย อีกรมเกษตรกรมการข้าวอะไรแต่แบบแม่งมีทุกถุงอะ
อ๋อ เออ
เราจะไปดูรู้ได้ไง White sugar หรอ อ๋อทำจากน้ำตาลเหรอ นี่ก็ในส่วนของที่เป็นของสดนะคะ นี่ใช่พริกนากาป่ะ นี่ปลาที่นั่นปลาเขาขายยังไงอ่ะ เขาก็เป็นแผงๆงี้ป่ะหรือเขามีตลาดน่าจะมีตลาดนะเออ
มีตลาดแบบแบกกับดินเนี่ย
เนี่ยตัวใหญ่มากมือใหญ่มากใครจะกินนี่ปลานิลอ่ะเนาะติลาเปีย
กิลาเปีย
ซึ่งก็เหมือนปลานิลยักษ์อะสำหรับพี่อันนี้คล้ายๆปลากระพงไหม
คล้ายๆมันเป็นปลาที่คอมมอนมากที่นู่นเลยอ่ะที
ทรงหัวมันอ่ะ เออ่
คอกเนี่ย
แต่ที่สำคัญปลาฮิวชาค่ะเราต้องกินค่ะ
อ่า
ฮิวชานี่ใครก็จะแนะนำให้กินเป็นของขึ้นชื่อ ปลาเล็กปลาน้อยชอบมากเลย อันนี้เหมือนปลาเนื้ออ่อน
อ่าใช่ใช่มันเป็นปลาเนื้ออ่อน
ใช่ไหม นี่ปลาซาดีน นี่เป็นขายขนมหวานนะคะ ผลไม้แห้งก็มีแต่สีน่ากลัวนี่สีธรรมชาติไหมอะ สีแบบมันโคตรน่ากลัวนี่อะไรวะเนี่ยฝรั่งเหรอ สีน่ากลัวเวอร์ Pick n Pay pomelo อันนี้ไอ้นี่ส้มโอเหรอ
เนี่ยรัสมาลัยที่
ไม่ใช่จ้ะอันนี้อีกชุดหนึ่งจ้ะรสมาลัยจะลูกเล็กๆแล้วก็น้ำจะเป็นแบบ
อันนั้น อ๋อ น้ำจะข้นใช่ไหม
อันนี้มันน่าจะเป็นรสโกลาอะไรสักอย่างก็มีชื่อเรียกเยอะจำไม่หวั่นไม่ไหวอุ้ยนี่ของไทยมะขามหวานยี่ห้อนี้ คนน่าจะนิยมกิน อันนี้จะเป็นพันธุ์ท้องถิ่นนี่ไง local นี่ไงไทยเนี่ยจะไว้ไทย
ลูกจะเล็กใช่
โหโลละ1,900 นี่ครึ่งราคาเหอะ
อืม อืม แต่ลูกจะจิ๋วๆแต่ก็กินได้เหมือนกัน
พี่ว่า นี่หั่นเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะ
อืม
นี่อะไรนะทับทิม สาลี่ DCC Gulshan 2 How much? No, no Gulshan 2.
আসো যাবো, আসো। চেকপোস্ট আসেন আসেন আসেন।
Check post
คืออะไร
Check post เหมือนมาจุดตรวจไง
อ๋อ
แล้วตะกี้ทำไมเรามาได้วะ
เออ
งง
แล้วไม่รู้ทำไม
ถามก่อน Wait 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 กอโตดำกอโตดำ
100.
Gulshan 2 DCC Market
জি।
โอเคเห็นไหมคนที่มันไม่บอกผ่านอะ หรือจริงๆราคาร้อยนี่บอกผ่านอยู่แล้ว
อาจจะ
แต่โอเคหมายถึงโอ้โห
แต่เรารับได้ไง
นั่นน่ะสิ ปั่นกันเหนื่อยเลยลูกเอ้ย แต่อย่างน้อยมันก็บอกเท่าๆกันมันจะไม่แบบ500 1,000อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่พูด คนนี้พี่รู้สึกจังจิตใจดี
แต่ผมว่าคนที่เป็นพ่อค้าจ๋าๆเขาก็บวกไปแหละนะแบบว่าอย่างจริงๆอันเนี้ย local ก็น่าจะซื้อถูกกว่าเราแหละเออแต่เราก็
ใช่ใช่อยู่แล้วละ
ขี้เกียจ
ไข่น่ากินเวอร์ ไข่สด นี่นะคะติ่มซำมาแล้วนะคะ อันนี้อะไรอ่ะรากบัว
รากบัว
นี่ปลาหมึกใช่ไหมคะ อันนั้นจุ้ง อันนี้ห่อใบอะไรก็ไม่รู้
มันเขียน cabbage แต่มันไม่ใช่ cabbage หรอกนั่นเหมือน
น่าจะเป็นใบอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออ
นะคะ บรรยากาศร้านจีนนะคะ เนี่ยค่ะเป็นลูกค้า คนแรกในร้านนะคะเพราะว่าร้านเปิดปุ๊บเราก็มารอตั้งแต่ก่อนร้านเปิดนะ <laughs> บรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวจะลองดูว่าอาหารเป็นยังไงสั่งอาหารไป 2-3 อย่างนะเดี๋ยวดูว่าอย่างอื่นมีอะไรบ้างนะคะ ร้าน Red Chamber นะท่านผู้ชมถ้าสนใจก็มาได้ เนี่ยฮะ ดูอันนี้เป็น หลักนะเนี่ยดูแยกเนี่ยค่ะ แยกคูชัน 2แล้วก็ขึ้นมาบนตึก
อันนี้ชิบูย่า
ชิบูย่า แต่วันนี้ชิบูย่าไม่มีคนอ่ะชิบูย่าวันนี้แบบดูไม่คึกคักเท่าไหร่นะน่าจะเป็นวันศุกร์นะ แล้วก็ขึ้นมาที่ร้านนี้อยู่ชั้น13นะ